ครั้งหนึ่งนักองค์ดวงเจ้าแผ่นดินเขมร กรุ่มพระหทัย มีใบบอกเข้ามากราบทูลพระกรุณาให้ทรงทราบจึงมีพระบรมราชโองการ โปรดให้นิมนต์สมเด็จพระพุทธจารย์โต ให้ออกไปแสดงธรรมโปรดนักองค์ด้วงณเมืองเขมร คราวนี้สมเด็จพระพุทธจารย์โตถึงกับบ่นที่วัดระฆังว่า สมเด็จพระนั่งเกล้าก็ไม่ใช่โง่แต่ว่าใช้ขัวโตไม่ได้ สมเด็จพระจอมเกล้าฉลาดว่องไวกลับมาได้ใช้ขัวโต พอถึงวันกำหนดท่านก็พาพระฐานาสี่รูปไปลงเรือสยามูปัสดำ เจ้าพนักงานไปส่งถึงเมืองจันทบุรี แล้วขึ้นเกวียนไปทางเมืองตราด ไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งแขวงเมืองตราดนั้นเป็นตำบลที่มีเสือชุมมาก มันเพ่นเข้ามาขวางทางหน้าเกวียนเวลาร้อนๆจวนค่ำคนนำทางหน้าเกวียนจดพรองเล่นตีกับเสือเจ้าเสือแยกเขี้ยวหือใส่คนถือพรองก็ได้แต่ถอยหลังจนถึงหน้าเกวียนสมเด็จ ทำให้คนอยู่หน้าเกวียนยกเท้าถีบคนถือพองไว้ไม่ให้ถอยอีก สมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านเห็นเสือมีอำนาจดุมากท่านจึงบอกว่า เสือเขาจะธุระกับฉันคนเดียวดอกจ้ะ ฉันจะพูดจาขอทุเราเสือสักคืนในที่นี้ ครั้งแล้วท่านก็ลงจากเกวียนส่งคนให้ไปคอยอยู่ข้างหน้าท่านก็นอนขวางทางเสือ เสือก็นั่งเฝ้าท่านคืนหนึ่งเสือก็ไปไหนไม่ได้ จะไปไล่คนอื่นก็ไปไม่ได้ต้องเฝ้ายามสมเด็จโตยันรุ่ง เวลาเช้า ท่านเชิญเสือให้กลับไป แล้วท่านก็ลาเสือว่า ฉันลาก่อนจ้ะเพราะมีราชกิจใช้ให้ไปจ้ะ ว่าแล้วท่านก็เดินตามทางเกวียนไป พอทันกันแล้วท่านก็เล่าให้พระครูประหลัดฟัง พวกครัวก็หุงต้มเลี้ยงท่าน เลี้ยงกันเสร็จแล้วก็นิมนต์สมเด็จขึ้นเกวียนคนลาก พอไปถึงเมืองพระตะบองข้าหลวงฝ่ายสยาม บอกการเข้าไปถึงกรมเมืองเมืองเขมร กรมเมืองทราบแล้วนำความทูลนักองค์ด้วงเจ้าเมืองเขมร เมื่อทรงทราบแล้วสั่งคนนำแคร่ออกไปรับสมเด็จเข้าไปถึงวังใน กระทำความเคารพปฏิสันถานปราศัยปรนนิบัติแก่สมเด็จเป็นอันดีแล้วสั่งให้จัดการเลี้ยงดูข้าหลวงและผู้คนที่เชิญสมเด็จมานั้นจัดที่พักให้ตามสมควร พอถึงเวลาเช้าก็ได้จัดแจงตั้งธรรมาสน์บอกกล่าวพระยาพระเขมร แล้วเจ้านายฝ่ายเขมรตลอดพ่อค้าข้าบดีเขมรให้มาฟังธรรมของสมเด็จจอมปราชญ์แห่งสยาม สมเด็จพระเจ้ากรุงสยามรับสั่งโปรดให้สมเด็จพระพุทธจารย์โตมาโปรดเขมร เขมรทั้งหลายต่างก็ยินดีเต็มใจพร้อมใจกันมาฟังเทศนา ครั้งเพลแล้วก็อาราธนาให้ขึ้นเทศ สมเด็จก็เลือกเฟ้นหาธรรมะ นำมายกขึ้นชี้แจงแสดงและแปลแก้ไขเป็นภาษาเขมร ให้พวกเขมรเข้าใจตลอดมาถึงพระมหากรุณาธิคุณของกรุงสยามด้วยเพื่อเชื่อมสัมพันธ์อันดีระหว่างสยามกับเขมร จบลงแล้วนักองค์จันทร์มารดานักองค์ด้วง ได้สละราชบุตรราชธิดาบูชาธรรม และสักการะด้วยแก้วแหวนเงินทองผ้าผ่อนและขัชโภชนาหารตระการต่างๆเขมรนอกนั้นก็เลื่อมใส เห็นจริงตามเทศนาของสมเด็จและต่างก็เกิดความเลื่อมใสในองค์เจ้าพระคุณสมเด็จ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตจึงได้ฝากนางธิดากุมารีไว้กับมารดา รับมาแต่เจ้ากุมารชายคนเดียว นักองค์ด้วงเจ้าเมืองเขมรจึงจัดการส่งสมเด็จมีเกวียนส่งมาจนถึงเมืองตราด เจ้าเมืองตราดจัดเกวียนส่งมาถึงเมืองจันทบุรี เจ้าเมืองจันทบุรีจัดเรือใบสำเภาส่งเข้ามาถึงกรุงเทพมหานคร จอดหน้าวัดระฆังทีเดียว พอรุ่งเช้าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเข้าไปในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้เสด็จออกรับและทรงสดับรายงาน ซึ่งท่านได้ทรงถ่ายทอดโดยละเอียดทุกประการ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงทราบรายงานของสมเด็จพระพุทธจารย์โตบรรยายถวายเป็นที่พอพระราชหฤทัยยิ่งนัก ทรงนิยมชมเชยความสามารถของสมเด็จพุทธจารย์โต จึงยินดีถวายเครื่องกันที่ได้มานั้น จงเป็นสัพพสิทธิของเจ้าคุณทั้งหมดทั้งทรงประวารณาว่า เจ้าคุณประสงค์สิ่งอะไรพอที่โยมจะอนุญาตได้โยมก็จะถวายแล้วก็เสด็จขึ้น สมเด็จพระพุทธจารย์โตก็กลับวัดระฆัง ครั้งหายเหนื่อยได้สองสามวัน จึงเข้าไปในพระบรมมหาราชวัง เสด็จออกรับสมเด็จพระพุทธจารย์โต ขอถวายพระพร ขอพระบรมราชานุญาตที่ดินที่วัดเกตชัยโย สร้างพระใหญ่นั่งหน้าตักแปดวาไว้ที่อำเภอชัยโย จึงรับสั่งว่าดีแล้ว จึงเป็นแบบที่ต้องขอพระบรมราชานุญาตก่อน ต้องมีบัตรพระราชรัญจกร อนุญาตแล้วจึงเป็นวิสงคราม จึงทรงพระกรุณาโปรดให้มีใบพระบรมราชานุญาตประทับตราแผ่นดินถวายสมเด็จพระพุทธจารย์โต เลยตราพระราชบัญญัติสงครามสีมาต่อไปในคราวนั้นเป็นลำดับกันมา สมเด็จจึงจำหน่ายเครื่องกันเทศจากเมืองเขมรลงเป็นอิฐเป็นปูนเป็นทรายเป็นค่าแรงคนงาน ขึ้นไปจัดการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ณที่ริมวัดเกตชโย เจ้าเมืองกรมการก็มารางวัดที่ดิน ตามที่มีท้องตราบังคับ ราชบุรุษทั้งปวงให้สมเด็จนำชี้ที่ สมเด็จก็ชี้หมดทั้งวัด และชี้ที่สร้างพระวิหารวัดเกตสำหรับคลุมองค์พระ และชี้ที่ฐานสุขชี ชี้ที่สร้างองค์พระ ราชบุรุษก็วัดตามประสงค์ ชี้ไปที่โบสถ์ด้วย ชี้ที่อุปจารทั้งหมดด้วย รวมเนื้อที่วัดเกตชโยมีประมาณแจ้งอยู่ในบัญชีหรหารของหลวงเสร็จแล้ว เมื่อกำลังสร้างพระใหญ่องค์นั้น พระยานิกรบดินทร์และอมาตย์ราชตระกูล ราษฎร พ่อค้าแม่ค้าข้าบดี และสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระปิ่นเกล้า และแขกฝรั่งเขมรลาวมอญจีนก็ได้เข้าสวนด้วยมากบ้างน้อยบ้าง สร้างอยู่นานเกือบสามปีจึงสำเร็จ จึงได้ถวายวัดชัยโยเป็นวัดหลวง พระราชทานนามว่าวัดเกตชโย แปลว่าพระธงชัย วัดธงชัยในอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทอง